เด็กๆคะวันนี้ครูสมคิดนะคะ จะพาเด็กๆเล่นเกมประคองไข่นะคะ ประคองไข่ทำแบบไหนดู ประคองอย่าให้มันหล่นนะคะ อย่าให้มันหล่นนะ มือข้างนี้ให้หนูแนบลำตัวไว้ อย่าให้ไข่หล่นนะคะ ถ้าไข่หล่นไข่ตกแตกเลยนะคะ เดินช้าๆ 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 อย่าให้ไข่มันหล่นนะคะ เอาไข่จากฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้หน่อยนะคะถึงฝั่งแล้ววางไข่ลง วางเบาๆ อย่าให้ไข่ลงโป๊ะ เดี๋ยวมันจะแตกนะคะ เชิญเด็กๆ ประคองไข่มาเลยค่ะตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ ตักแล้วไปนู่นเลยนะคะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะเดินไปเลย เดินไปเลยนะคะลูกชายตักเลยค่ะ ลูกชายตักเลยค่ะ ตักเลยครับ ลูกชายครับ ตักเลยครับ ลูกชายตักเลยครับ ตักเลยครับ ตักเลยครับ เดินเบาๆช้าๆ ตักเลยเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เชียร์เพื่อนได้นะคะ เชียร์เพื่อนได้นะคะ ตักเลยค่ะ ลูกสาวตักเลยค่ะ ตักเลยค่ะ อันนี้เข้าแถวดีๆอย่ายัดกัน อย่าเบียดกันนะคะ อย่าเบียดกันลูก โอ้เดี๋ยวไข่แตกนะลูกนะ วางเบาๆนะคะ เดี๋ยวไข่แตกนะคะ วางเบาๆลูก เก่งกันทุกคน เก่งกันทุกคนเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เชียร์เพื่อนหน่อยสิคะ เชียร์เพื่อนหน่อย
บอสตู้ตู้
พี่บอสสู้สู้พี่บอสสู้สู้พี่บอสสู้สู้ ไป
ไม่เกี่ยว
ตั้งสติดีๆ อย่าให้มันหล่นนะคะ ตั้งสติดีๆ อย่าให้มันหล่นนะคะ เดี๋ยวไข่แตกนะคะ เดี๋ยวไข่แตกนะคะ น้องน้อยสู้สู้น้องน้อยสู้สู้น้องน้อยสู้สู้ เก่งมากค่ะสปายเก่งมากค่ะ เก่งมากลูก เก่งมาก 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 เก่งค่ะ เก่ง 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 เก่งค่ะ เก่งค่ะ เด็กๆจ๋า เกมนี้นะคะทำให้เรามีสติ ทรงตัวเดินได้ดี ไข่ไม่ตกแตก เดี๋ยววันหลังคุณครูจะหาเกมใหม่ๆ มาให้เด็กๆเล่นอีกนะคะ อยากเล่นไหมคะ ตบมือคนเก่งเลยค่ะตบมือตัวเองเลยค่ะ เก่งมากทุกคนเยี่ยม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 